ครับเจอกันอีกแล้วครับนำมาตีผึ่งครับวันนี้นี่ครับพี่หลุดชวนมาครับ ไป เดี๋ยวจะให้ดูพี่น้อง กิ่งน้อยมาก นี่ครับ เนี่ยกิ่งมันนอนเลยครับ นอนมาเลยครับ รังสวยอยู่ครับ นี่ครับรังครับ ครับรังสวยเลยครับ กิ่งจะอ่อนครับไม่รู้จะเอาไงไปเดี๋ยวผมพิจารณาครับจะเอาไง ครับผม สวัสดีครับได้มาแล้วครับพี่น้องโอ้ โทษทีครับไม่ได้ถ่ายครับกิ่งน้อยมาก นี่ มาพี่เขา โอ้เนี่ยผลงาน
ไตละหำเลย
ตายละหำเลย เนี่ยครับ น้ำหวานได้นิดนึงครับ มันน้อยเกินกิ่ง กิ่งมันน้อยครับ นี่ครับน้ำหวานครับ พอได้อยู่ นี่ครับพี่เหรอนำมาครับบอก <laughs> ไป ไปสูงไหลได้แค่นี้แหละครับวันนี้ฝนจะตกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจทำต่อครับโทษทีครับไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนขึ้นแมว คนเดียวครับตั้งกล้องไม่ได้ กิ่งมันน้อยครับไปโทษทีครับ บ๊ายบายรอชม ไปไหนต่อครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยบอนผมเอาครับแม่บินเต็มนะครับ ไป กิ่งมันน้อยครับนี่ครับกิ่งครับ โอ้ถ่ายยากครับ แม่ถ่ายให้ดู โทษทีพี่น้อง ไปครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจทำต่อครับ สำหรับพรานเมย์สายล่า ขอบคุณครับ